ก็วนกลับมาแปลงนี้อีกอย่างเงี้ยที่อยู่โรงเรียนประจำ แต่มาตอนนี้มันคืออยู่บ้านเฉยๆนะได้เวลาไปช่วยงานทำวัดมั่งอะไรมั่งเนี่ยคือมีเวลาว่างเยอะครับ
อย่างนี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วสิคะพี่สมพร
มันก็ พอมีบ้าง
ก่อนจะนำข้าวเปลือกไปขาย ก็ต้องแบ่งไว้กินในครอบครัวก่อนประมาณ1เกวียนค่ะ
8,200 400ได้ไหมครับ 8,400 เมื่อกี้ก็ผมบอกเมื่อกี้นี่เท่าไหร่ เท่าไหร่อะไรโลบอกเท่าไหร่500ไหมอ่ะไป500ได้ป่ะ500
8,500 3 เกียน640 30,903 บาท
สรุปแล้ว นาเกษตรอินทรีย์ 5 ไร่ของพี่สมพร มีต้นทุนไม่ถึง 4,000 บาท แต่ได้ข้าวเปลือกขาย 3 เกวียน 64 ถัง เป็นเงิน 30,903 บาท และยังมีข้าวปลอดภัยไว้กินในครอบครัวตลอดทั้งปีค่ะ ที่สำคัญก็คือมีสุขภาพแข็งแรง ทั้งยังมีเวลาสำหรับการพักผ่อนและทำบุญอีกด้วยนะคะ แบบนี้จะไม่ให้เรียกว่ามีกำไรมหาศาลจากการทำนาได้ยังไงล่ะคะ
เราได้เห็นบทเรียนชีวิตของพี่สมพรแล้วนะครับพี่สมพรซึ่งเป็นเกษตรกรชาวนาซึ่งเป็นนักเรียนในโรงเรียนชาวนาที่จังหวัดสุพรรณบุรีทำให้เราได้มองเห็นครับว่าแนวคิดความเชื่อของชาวนาปัจจุบันที่บอกว่าลงทุนน้อยได้น้อยลงทุนมากได้มาก ไม่เป็นไปตามที่คาดกันไว้แล้วครับแต่สิ่งที่พี่สมพรทำให้เราได้เห็นก็คือเปลี่ยนวิธีคิดจากความเชื่อดังกล่าวมาสู่การลงทุนน้อยแต่กลับได้มาก เรื่องราวบทเรียนวิถีชีวิตและกระบวนการในการปลูกข้าวอย่างประณีตใช้ปัญญาในการปลูกข้าวนั้นเราไปเรียนรู้กันต่อเลยครับ
วันนี้ตังบุกมาถึงนาของพี่สมพรและพี่สุรัตน์ที่บ้านลุ่มบัวจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เพราะพี่ทั้งสองคนนี้เป็นนักเรียนรุ่นแรกที่จบจากโรงเรียนชาวนาของมูลนิธิข้าวขวัญค่ะ เมื่อเรียนจบแล้วก็นำความรู้ที่ได้รับมาทำจริงในผืนนาของตนจนลดต้นทุนได้สำเร็จค่ะ แม้มาถึงก็ได้เวลาอาหารพอดีเลยนะคะ แบบนี้ก็ลาภปากนะสิคะ สวัสดีค่ะ มาได้เวลางั้นขอทานด้วยคนได้ไหมคะเนี่ย
เชิญครับตามสบายครับ
ข้าวที่กำลังจะกินกันเนี่ยนะคะ ก็คือข้าวที่พวกเราปลูกกันไว้กินเองใช่ไหมคะ โอ้โห แสดงว่าปีหนึ่งเนี่ยปลูกไว้เยอะเหมือนกัน
ก็ปลูกประมาณจะ10 ไร่เนี่ย
เกือบ10 ไร่ใช่ไหมคะ แล้วก็ปลูกแบบลดต้นทุนโดยใช้เกษตรอินทรีย์เข้ามาช่วยด้วยยังไงก็ขออนุญาตกินไปคุยไปคนกันเองกันแล้วกันเนาะ
ลดต้นทุน ครับ ครับครับครับ ครับครับ
ไปเรียนรู้ที่โรงเรียนชาวนามาเนี่ยนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องอะไรมาบ้าง
ไปเรียนรู้มา3 หลักสูตร
ค่ะ
ก็มีหลักสูตรที่1ก็ การ กำจัดแมลงศัตรูพืช
อืม
โดยชีววิธี
ค่ะ
แล้วก็หลักสูตรที่2ก็เป็นหลักสูตร การปรับปรุงบำรุงดิน
ค่ะ
หลักสูตรที่3นี่ การ คัดพันธุ์ข้าว ที่มีคุณภาพ
การเรียนโรงเรียนชาวนามันดีอย่างนี้ อยากให้พี่สองคนเนี่ยเป็นครูมาถ่ายทอดวิธีการทำนาให้ตังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวถ้าเรากินทานเสร็จนี่เดี๋ยวเราเริ่มเรียนกันเลย
สงสัยจะเป็นงานหนักขอทานทั้งหม้อเลยแล้วกันนะ
ครับ
โอเคค่ะ ทำนาไม่รู้จะรุ่งหรือเปล่านะคะ แต่ว่าชุดเนี่ยพร้อมมากค่ะ สู้ตายค่ะ นักเรียนใหม่รายงานตัวค่ะ
นี่
ครับสวัสดีครับ
มีอะไรให้ช่วยเหลือบ้างคะ
ครับตักปุ๋ยใส่กระมังได้เลย
ไหวไหมคะเนี่ย
ลงไหวไหม
ลองค่ะลองอุ้ยไหวค่ะ
ไม่หนักไม่หนักแต่ประโยชน์มหาศาล
บทเรียนแรก ผ่านไปได้ค่ะ
หลักสูตรแรกของนักเรียนใหม่คนนี้ ก็คือการปรับปรุงบำรุงดิน โดยชีววิธี ตังจึงต้องนำขี้หมูไปใส่ในนานี่แหละค่ะ
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยเราทำกันยังไงคะหรือว่าชาวนาทั่วไปเขาทำกันยังไง
เป็นก้อน
ก่อน จะแบบ พอหลักเกี่ยวเสร็จปั๊บ คือจะจุดเลย
ก่อฟาง
เผาเลย
เข้าเลย เมื่อก่อนนะพวกผมเนี่ยนะที่ก่อนที่จะไปเรียนเนี่ยนะ
ก็จะทำเหมือนกับชาวนาทั่วไป
ทำเงินชนะทั่วไปแล้วเข้าเลย เอาน้ำเข้าปั๊บแล้วก็พาไถ่เลยเมื่อก่อนนี้ถ้าดินยังไม่ล่มอย่างเดียวนี้นะไถ่
ถ่ายเองบ้างจ้างบ้าง
แล้วก็ ค่อยย้ำ แต่พูดถึงว่าสมัยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไถ่แล้ว
ค่ะ
ผมมันทำมาแล้วหยุดตอนนี้ดินมันก็ล่มใช่ไหม ล่มตอนนี้มันก็เลย ย้ำเอาอย่างเดียวพอ
ตอนนี้ของเราเนี่ยไม่มีจุดไฟเผาแล้วไม่มีไถแล้ว
ครับ
เราเปลี่ยนมาทำแบบไหนคะ
ตอนนี้ก็ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยประมาณ นี่เกี่ยวแล้วประมาณเดือนครึ่งเดือนเราก็จะเอาพวก มูลสัตว์มาว่านหมักไว้เพื่
ค่ะ
อ บำรุงดิน
ไร่หนึ่งเนี่ยนะคะ เราต้องหว่านปุ๋ยไปเยอะไหมคะ
มูลสัตว์เนี่ยนะก็ประมาณ50
ค่ะ
กิโลนะตัวนี้ นอกจากจะบำรุงดินแล้วมันยัง เป็นอาหารของพวกไส้เดือนที่อยู่ในแปลงนาเราด้วย
อ๋อ
เพราะว่าในแปลงนานี่มีไส้เดือนเยอะ
ไส้เดือนนี้มีประโยชน์อะไรไหมคะ
ก็ช่วย พรวนดินนะเขาจะย่อยสลายพวกฟางถ้าเราบำรุงเรื่อยๆ อย่างเงี้ยมันดินมันเหมือน ดินมีชีวิตนะ
ถ้าเป็นใช้ปุ๋ยเคมีดินมันจะเป็นอย่างนี้ไหมคะ
มันก็จะแข็งกระด้างนะ ดินนะพื้นดินนะ
อืม ค่ะ
มันสัมผัสได้มันจะไม่นุ่มไม่นิ่มอะไรเงี้ย พอหว่านปุ๋ยเสร็จเราก็ย่ำเพื่อหมัก ฟางแล้วก็ปุ๋ย มูลสัตว์ที่เรา เตรียมไว้กินนี้ก็ ย่ำได้เลย
อย่างนี้เราต้องย่ำกี่รอบอะคะ
อย่างเงี้ยให้ได้เวลาที่เราจะปักดำเนี่ยก็ย่ำหลายๆครั้งหน่อย
อ๋อ
ตอนนี้ก็อย่างเงี้ย พอเราย่ำวันนี้ 5-6 วันเราก็มาย่ำอย่างนี้อีก
กลับมาย่ำอีก
แบบย่ำต่อเนื่องเลย7 วันย่ำทีอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่ต้องไปรีบ ดันมาย่ำนี่ค่อยๆดันไปเดี๋ยวค่อยๆดันไปเรื่อยๆพอแต่พานตึงเขาก็จะเดินไปเอง ตัดดันไปเลยดันไปเลยไปติดนู่นเลยเอาละ
อ๋อโอ้ยอย่างนี้นี่ออกกำลังกายเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห เมื่อยทั้งตัว เดี๋ยวไหวไหมเดี๋ยวไหวไหม
ในที่สุด
เดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวได้
ตังก็ได้วิธีลดต้นทุนการทำนาแบบแรก ก็คือการเตรียมดินโดยไม่เผาตอซังแต่ให้ย่ำกลบ
ให้เข้ารอยเข้ารอยเดิม
พร้อมกับใส่ปุ๋ยคอกหมักไว้ เพื่อเพิ่มแร่ธาตุและความสมบูรณ์ให้กับดิน
เข้ารอยที่ยังไม่ได้ย่ำ
พร้อมสำหรับการปลูกข้าว โดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มเติมอีกค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้จะลงทุนประมาณไร่ละไม่ถึง 100 บาท เป็นค่าปุ๋ยคอกเท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งยังไงอ่ะพวกผมซึ่งจะยังไงก็ยังอยู่ได้ยังไม่ได้ร้อนอะไรแต่ถ้าเคมีนี้ถ้าล่นไปจากไร่ละ80หรือ70 ถังนี้ถือว่า ต้องพิจารณาแล้วนะว่ามันอยู่ไม่ได้
ทีนี้เริ่มทุกข์ตามมาแล้วเริ่มเช็ดเหงื่อเช็ดน้ำตาแล้ว
นั่นแหละ
ถ้าข้าวแพงก็
อยู่ได้
เคมีอยู่ได้
อยู่ได้
แต่ถ้าเข้า
ถ้าถูกแล้วหงายท้องเลย
<laughs> แต่ตอนนี้เราอยู่ได้กันแน่นอนนะคะ
แต่เราอยู่ได้
หลักสูตรต่อไปที่ต่างจะเรียนรู้ก็คือ การคัดเลือกพันธุ์ข้าวที่จะนำมาปลูกในผืนนา เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี ไม่มีวัชพืช และข้าวดีดข้าวเด้งมารบกวน ให้เป็นปัญหาเหมือนเกษตรกรจำนวนมากในขณะนี้ค่ะ เมล็ดพันธุ์ข้าวของบัณฑิตจากโรงเรียนชาวนาทั้งสองคนนี้ ใช้วิธีการคัดเลือกจากข้าวกล้อง เพื่อนำเมล็ดที่สมบูรณ์ ไปเพาะและขยายเป็นพันธุ์ข้าวค่ะ
ขั้นแรกที่เราจะเอามาคัดข้าวกล้องนี่คือเราก็ต้องไป เอาข้าวเปลือกนี่ไปสี
ค่ะ
ให้มันเป็นข้าวกล้องแบบนี้
อืม
อุปกรณ์ในการคัดข้าวกล้องก็คือมีแว่นขยายหนึ่งอันไว้ส่องดูว่า เม็ด ข้าวกล้องนี่แตกร้าวมั้งไหมถ้าเราคัดอย่างนี้คุณภาพมันจะได้ดีกว่าการที่เราใช้ข้าวเปลือก
ลักษณะของข้าวกล้องที่ดี ผ่านการคัดเลือกก็จะต้องมีคุณสมบัติ